ที่แท้ที่พวกคุณมาทำดีกับเรา ก็เพียงเพื่อให้น้องพีบริจาคหัวใจให้ ฉันคิดเอาไว้แล้วเชียว ไม่มีใครมาทำดีกับเราโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนอะไร
ไอ้รัก รัก
รักทำไม่ได้ รักทำไม่ได้จริงๆอะ ทำไมเราต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ด้วยพี่แฮง รักอยากจะช่วยน้ำหวาน แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วเราก็ทำไม่ได้อะ
มันไม่แปลกเลยที่แกไม่กล้าพูดอ่ะ ฉันรู้จักแกดีนะ ถ้าจะให้แต่ตัวเองได้แล้วต้องไปเอาเปรียบคนอื่นอ่ะแกคงไม่ทำหรอกฉันเข้าใจแกรัก
แต่เราก็อยากให้น้ำหวานหายนะครับพี่แฮง และวิธีนี้ ก็เป็นวิธีที่ทำให้น้ำหวานหายได้ แต่พอรักเห็นแม่เขาคุยกับลูกเขา เราก็รู้สึกผิด ที่ต้องบอกความจริงว่าสิ่งที่เราต้องการก็คือหัวใจของลูกเขา
ที่แท้ที่พวกคุณมาทำดีกับเรา ก็เพียงเพื่อให้น้องพีบริจาคหัวใจให้ ฉันคิดเอาไว้แล้วเชียว ไม่มีใครมาทำดีกับเราโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนอะไร ฉันก็หลงคิดว่าพวกคุณเป็นคนดีกันซะอีก
จริงๆแล้วพวกเราก็ไม่ได้เลวขนาดนั้นหรอกนะครับ แต่ที่ผมทำไปอ่ะ ผมต้องการจะช่วยพี่สะใภ้ของผม และคุณแม่ก็ต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งนะครับ ว่าโอกาสที่น้องพีจะฟื้นขึ้นมา มันน้อยมาก
ผมขอโอกาสให้น้องพีเนี่ย ได้ช่วยชีวิตน้องสะใภ้ผมหน่อยได้ไหมครับ แค่ ขอให้น้องพีเนี่ย ไปตรวจให้เราหน่อยได้ไหมครับ ว่าหัวใจของเขาอะ เข้ากับหัวใจน้ำหวานได้หรือเปล่านะครับ
ขอโอกาสให้พวกเราสักครั้งนะครับ ผมไม่พร้อมจะเสียภรรยาผมไปจริงๆ ให้ผมกราบก็ได้ครับ
พี่รัก
ขอร้องเลยนะครับ
พี่รัก
ขอร้องเลยนะครับ
พี่รัก พี่รัก สงสารพี่ผมเลยนะครับ พี่ผมเพิ่งจะแต่งงานพี่น้ำหวานได้ปีเดียวเองอะ ให้โอกาสเขาได้อยู่ด้วยกันเถอะนะครับ ช่วยพวกเราด้วยนะครับ บริจาคหัวใจพวกเราด้วยนะครับ
กลับไปเถอะค่ะ ฉันไม่มีอะไรต้องพูดกับพวกคุณอีกแล้ว
ลุกขึ้นไอ้รัก
พี่รักขอร้องเลย
ขึ้น เขาไม่ช่วยเราก็ไม่เป็นไร ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ เราคิดว่าเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นกันแล้วกัน ก็ผมเสียใจด้วยนะครับ ไปนะ